สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel <laughs> สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกแล้วก็ตามแต่พบกับผม SLEEPNORTH Channel วันนี้ผมเนี่ยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ของชาวเมโสโปเตเมียกันว่าเขาเนี่ยมีชีวิตกันยังไงเขาใช้ชีวิตกันยังไงในชีวิตประจำวันของพวกเขานั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าอารยธรรมเมโสโปเตเมียเนี่ยเป็นอารยธรรมโบราณที่สำคัญของประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับวัฒนธรรมของเขาเนี่ยสืบทอดต่อกันมาชั่วยุคชั่วสมัยบางค่านิยมหรืออารยธรรมของปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีวิวัฒนาการมาจากอารยธรรมเมโสโปเตเมียก็ว่าได้เลยนะครับ อารยธรรมเมโสโปเตเมียเนี่ยเป็นหนึ่งในสถานที่แรกๆของโลกมนุษย์เลยก็ว่าได้นะครับพวกเขาเนี่ยมีการตั้งรกรากปักฐานแล้วก็มีการตั้งรัฐบาลเหมือนกับบ้านเราเหมือนกับปัจจุบันของเราเลยก็ว่าได้เมื่อ 10,000 ปีก่อนคริสตกาลเนี่ยได้มีการปฏิวัติเกษตรกรรมครั้งแรกครับเพราะว่าคนเนี่ยอยากไปทำอย่างอื่นทำแม่งอยู่แต่ผักแต่ไร่แต่สวนเนี่ยอยากไปทำอย่างอื่นแล้วก็เลยมีการปฏิวัติกันเกิดขึ้นผลสรุปว่าปฏิวัติสำเร็จมันทำให้ผู้คนเนี่ยมีเวลาไปทำอย่างอื่นนอกจากการเกษตรอะไรทำนองนี้มันมีเรื่องอะไรบ้างล่ะก็ยกตัวอย่างเช่นสถาปัตยกรรมศิลปะดนตรีงานเขียนต่างๆนานานะครับไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันนำไปสู่การพัฒนาระบบชนชั้นนั่นเองใครงานดีมีฝีมือก็ระบบชั้นสูงหน่อยอะไรทำนองนี้แหละครับชาวเมโสโปเตเมียน่ะมีการแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจนนะครับไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างระบบชนชั้นแรกนั่นก็คือระบบชนชั้นสูงประกอบไปด้วยกษัตริย์ขุนนางหรือคนที่ร่ำรวยนักบวชหรือเสมียนอะไรอย่างเงี้ยชนชั้นกลางน่ะนั่นก็คือพ่อค้าช่าง พนักงานรัฐบาลอะไรทำนองนี้ส่วนต่อมาเนี่ยคือชนชั้นล่างเป็นชนชั้นที่มีมากที่สุดนั่นก็คือชนชั้นที่เป็นแรงงานเป็นชาวนาเป็นพวกทำเกษตรกรรมอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับชนชั้นล่างเนี่ยเป็นระบบที่ต่ำที่สุดแล้วล่ะครับถ้าต่ำลงมากว่านี้เนี่ยนั่นก็คือทาสแล้วล่ะครับซึ่งทาสเนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์สินของระบบชนชั้นสูงไม่ว่าจะเป็นพวกกษัตริย์พวกคนร่ำรวยที่อยากจะซื้อทาสไปรับใช้อะไรทำนองนี้และหน้าที่อีกอย่างหนึ่งของทาสเนี่ยนั่นก็คือเมื่อเกิดสงครามเนี่ยไอ้พวกชนชั้นสูงไม่ว่าจะเป็นพวกกษัตริย์หรือคนร่ำคนรวยเนี่ยที่กลัวตายเนี่ยจะเอาทาสไปสู้ไว้แนวหน้าเพื่อการให้ตัวมันอ่ะอยู่รอดปลอดภัยอยู่ดีกินดีนั่นเองคือเอาไปตายแทนมันอะไรทำนองนั้นแหละครับแต่ละระบบชนชั้นน่ะก็มีบทบาทหน้าที่แล้วก็หน้าที่ที่จะต้องทำนะครับชนชั้นสูงเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่อยู่สุขสบายที่สุดพวกเขาเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้จะฆ่าคนสั่งฆ่าคนจะเอาจับผู้หญิงมาเป็นนางสนมเนี่ยทำได้หมดมันไม่มีกฎห้ามกษัตริย์ห้ามทำอย่างนี้กษัตริย์ห้ามทำอย่างนู้นไม่มีและสามารถกำหนดภาษีตามที่ตัวเองเนี่ยต้องการอีกด้วยกินขี้ไปนอนเลยก็ว่าได้ผมพูดอย่างนั้นเลยต่อมาเนี่ยนั่นก็คือระบบชนชั้นกลางระบบชนชั้นกลางเนี่ยมีหน้าที่ทำตามหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมายถ้าระบบชนชั้นนี้เนี่ยทำงานอย่างขยันขันแข็งทำงานหนักเพื่อให้ได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างคุ้มค่าเนี่ยบางทีเนี่ยอาจสามารถเลื่อนสถานะทางสังคมได้เช่นเดียวกับระบบชนชั้นล่างถ้าชนชั้นล่างเนี่ยโดดเด่นเป็นสง่าผลงานดีเป็นที่จับตามองของสังคมเนี่ยก็สามารถขยับเขยื้อน ฐานะทางสังคมเนี่ยเป็นระบบชนชั้นกลางได้นั่นเองนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าถึงแม้ว่าจะมีระบบชนชั้นยังไงก็ตามแต่สตรีเนี่ยก็คือสตรีอยู่วันอย่างค่ำนะครับเพราะว่าสตรีเนี่ยไม่มีสิทธิ์เทียบเท่ากับผู้ชายนั่นเองถึงแม้ว่าผมจะพูดแบบนี้ก็ตามแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ไม่ได้แย่เท่ากับยุคกรีกโบราณหรือโรมนั่นเองนะครับเพราะว่าสตรีเนี่ยสามารถออกไปจับจ่ายตลาดได้สามารถครอบครองทรัพย์สินได้มีกิจการเป็นของตัวเองแล้วก็สามารถมีสิทธิ์ในชั้นศาลอีกด้วยนอกจากนั้นผู้หญิงหรือสตรีเนี่ยสามารถเรียนการอ่านการเขียนเพื่อมีความรู้อะไรทำนองนี้แล้วก็สามารถทำงานแลกค่าขนมแลกค่าจ้างได้แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่สามารถทำได้นั่นก็คือไม่มีสิทธิ์ในการออกกฎหมายนั่นเองนะครับต่อมาสิ่งที่สำคัญที่สุดในการบ่งบอกว่าเราเนี่ยอยู่ในสถานะไหนอยู่ในระบบชนชั้นไหนเนี่ยสิ่งที่สะท้อนออกมาหนึ่งสิ่งนั่นก็คือที่อยู่อาศัยหรือบ้านนั่นเองนะครับบ้านเนี่ยเป็นที่บ่งบอกว่าเฮ้ยเราจนนะเฮ้ยเรารวยนะเฮ้ยกูมีอำนาจนะอะไรทำนองนี้คนชนชั้นกลางแล้วก็คนชนชั้นล่างเนี่ยจะอาศัยอยู่ในบ้านที่ทำมาจากอิฐหลังคาเตี้ยๆไม่ได้หรูหราอะไรเอาไว้ใช้แค่พักที่นอนหรือเอาไว้ที่ซุกหัวนอนแค่นั้นแต่บ้านของคนชั้นสูงเนี่ยมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับเพราะว่าบ้านของคนชั้นสูงเนี่ยมันหรูหราหมาเห่าเป็นอย่างมากมีการตกแต่งวัสดุล้ำค่าให้มันดูแบบหรูหราให้มันดูแบบมีอำนาจบ่งบอกถึงสถานะสังคมว่าเฮ้ยกูรวยนะเว้ยความสูงของบ้านเนี่ยก็อลังช่างเชงเลยแหละครับมี 2-3 ชั้นว่ากันไปส่วนเรื่องของศาสนาแล้วก็ความเชื่อเนี่ยชาวเมโสโปเตเมียเนี่ยนับถือพระเจ้าหลายองค์มีเป็นล้านองค์อ่ะผมว่านะแล้วก็มีระดับชั้นของเทพเจ้าอีกด้วยโดยพวกเขาเนี่ยไม่เชื่อเรื่องจิตวิญญาณหรือเรื่องลี้ลับอะไรทำนองนี้ไม่เชื่อเรื่องแบบสุกี้น้ำหรือผีเขาไม่เชื่อแต่เขาเชื่อเรื่องพระเจ้าเขาเชื่อว่าถ้าเขาเนี่ยอ่อนน้อมต่อพระเจ้าเขาเชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าจะเมตตามอบทุกอย่างให้กับพวกเขาอะไรทำนองนี้เทพเจ้าของชาวเมโสโปเตเมียน่ะมีเป็นร้อยๆองค์ไม่รู้ว่าองค์ไหนองค์ไหนขอร้อยองค์ก็ไม่รู้ว่าองค์ไหนช่วยกูบ้างและแต่ละองค์เนี่ยก็มีนักบวชวิหารหรือบริการของแต่ละองค์กันไปและที่สำคัญที่สุดนะครับผู้คนในสมัยนั้นน่ะรักสวยรักงามไม่ต่างจากคนในปัจจุบันเลยก็ว่าได้พวกเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับรูปร่างหน้าตาแล้วก็การแต่งกายเป็นอย่างมากนะครับแต่งกายดีดูมีฐานะมีผู้หญิงมาจีบนะจ๊ะโดยเสื้อผ้าของชาวเมโสโปเตเมียน่ะมักจะทำจากขนสัตว์โดยผู้ชายเนี่ยจะสวมเสื้อคลุมและกระโปรงส่วนสตรีเนี่ยจะสวมชุดที่มีความยาวมากกว่าและสีของเสื้อผ้าที่พวกเขาใส่เนี่ยมักจะมีสีที่สว่างสว่างสังเวงอะไรทำนองนั้นแหละครับส่วนคนชนชั้นสูงเนี่ยมักจะมีเครื่องประดับประดาให้มันดูแบบมีอะไรมากขึ้นอย่างเช่นประคำหรือหินที่มีค่าเนี่ยร้อยรวมกันแล้วก็เอามาแขวนคอนั่นเองนะครับเรื่องทรงผมก็มองข้ามไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในภาพลักษณ์ของเราถ้าทรงผมดีเหมาะกับหน้าตาของเรามันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยดูดีขึ้นอะไรทำนองนั้นนะครับทรงผมยอดฮิตของชาวเมโสโปเตเมียเนี่ยนั่นก็คือผู้ชายเนี่ยเขาจะไว้ผมถึงบ่าส่วนสตรีเนี่ยก็ไว้ผมยาวถักเปียน่ารักน่ารักคิคุอาโนเนะแล้วก็ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยก็มีการแต่งหน้าอะไรทำนองนี้แหละครับ เมื่อวันเวลาผ่านไปนะก็มีการพัฒนาทางด้านภาษากันมากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะอ่านออกเขียนได้ คนที่อ่านออกเขียนได้หรือคนที่มีความรู้เนี่ยมักจะเป็นคนชนชั้นสูงขุนนางหรือเสมียนที่มีความรู้ที่มีเงินมากพอ หรือมีชนชั้นฐานะสูงอะไรทำนองนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ทางด้านภาษาหรือวิชาการทางด้านความรู้เท่านั้นนะครับ ทางด้านบันเทิงเนี่ยก็มีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นดนตรีต่างๆเนี่ยก็มีการสร้างขึ้นมามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลองพิณหรือขลุ่ยก็ตาม นี่ก็คือวัฒนธรรมหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะต้องเจอกันนะครับ แต่ไม่ใช่เรื่องของเด็ก เพราะว่าเด็กเนี่ยแน่นอนวันๆก็เอาแต่เล่น วันๆก็กินอิ่มนอนอุ่นหลับแป๋แค่นั้นจบ สิ่งที่เด็กๆใช้เวลาทั้งวันเนี่ยในการเล่นเนี่ยนั่นก็คือพวกเขาเนี่ยจะมีของเล่นที่ทำมาจากหินหรือกระดูก รวมไปถึงของเล่นที่แกะสลักเต็มไปด้วยรูปสัตว์อะไรทำนองนั้นแหละครับ พวกเขาเนี่ยจะใช้ของเล่นลักษณะแบบนี้เนี่ยเล่นนั่นเองในยุคสมัยนั้นนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมีการละเล่นกระโดดเชือกเหมือนกับปัจจุบันอีกด้วย ซึ่งผมไม่รู้หรอกนะครับว่าพวกเขาเนี่ยกระโดดเชือกแบบไหน ซึ่งถ้าเป็นสมัยนี้เนี่ยนั่นก็คือกระโดดเชือกแบบแม่หัวเข่าแม่ไซเอลแม่หัวแม่หัวไหล่อะไรทำนองนี้ หรือแบบเล่นกระโดดเชือกแกว่งไปแกว่งมา ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแบบมันจะท่องว่าโอเซลซันโตเซลโอวีวันมีทูแฮ่กูจำได้ยังไงวะเนี่ยช่างมาแล้วกัน ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเห็นได้ว่าสังคมเมโสโปเตเมียหรืออารยธรรมเมโสโปเตเมียเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับสังคมปัจจุบัน ถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปเป็นพันปีก็ตาม และสุดท้ายนี้เนี่ยผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนได้รับรู้ว่าประวัติศาสตร์ในอดีตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าจดจำเป็นอย่างมากเลยนะครับ ผมเนี่ยก็เลยอยากจะให้วันนี้เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำสำหรับในอนาคต ผมไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง วัฒนธรรมในปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะถูกวิวัฒนาการหรือเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างไปในทิศทางไหนบ้างในอนาคตเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลย แต่ผมอยากจะให้ณวันนี้เนี่ยณเวลานี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจดจำของลูกหลานเราหรือผู้คนในอนาคต ผมไม่อยากเป็นอยู่ในหนึ่งประวัติศาสตร์ หรือหนึ่งในสิ่งที่ไม่น่าจดจำของลูกหลานของเรา จะจำไปทำไมวะจำได้อะไรวะกูมีเงินขึ้นเหรอหางกูจะงอกเหรอกูจะมีตังเหรอไม่มีเพราะว่ามันไม่น่าจดจำไงให้ลูกให้หลานเราให้มองเห็นว่าเฮ้ยในอดีตพ่อเราปู่เราทวดเราไม่อย่างเอาอ่ะไม่อย่างเจ๋งว่ะมันก็คือความคิดของผมนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะถูกจะผิดยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องที่ผมพูดหรือมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอารยธรรมเมโสโปเตเมียกันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปถ้าอยากให้ผมทำเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ